สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปงานของดีเมืองนาราครั้งที่ 46 ประจำปี 2566 ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 กันยายนนี้ ประกอบด้วยงานวันลองกอง งานประชันนกเขาชวาเสียง งานศิลปาชีพและงานกระจูด รวมทั้งงานแข่งขันเรือกอและ เรือยอกอง และเรือคชสี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในการจัดงานครั้งนี้
โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลผลิตทางการเกษตรอาทิ ลองกอง ทุเรียนหมอนทอง มังคุด สตอข้าว การประกวดและการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเชิงสร้างสรรค์ รวมทั้งพระราชทานรางวัลแก่เจ้าของนกเขาชวา ที่ชนะการแข่งขันประเภทเสียงใหญ่ เสียงกลาง เสียงเล็ก และดาวรุ่ง เสียงละ 11 รางวัล โอกาสนี้ทรงฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริในปี 2566 ศูนย์เน้นต่อยอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดทำโครงการทั้งด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ นอกจากนี้ได้จัดทำแผนการบริหารผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการจัดทำศูนย์จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจำนวน 2 แห่ง คือภายในพื้นที่ศูนย์ศึกษา และที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ จากนั้นทอดพระเนตรผลงานวิชาการของส่วนราชการในงานของดีเมืองนรา งานวันลองกอง ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับจังหวัดนราธิวาสจัดทำหัวข้อเกษตรนารา9เสริมสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรม น้อมนำแนวพระราชดำริสู่ก้าวย่างอย่างยั่งยืน อาทิ กรมชลประทานจัดขึ้นในหัวข้อ สืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 17 ดำเนินโครงการขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภค การเกษตร และกิจกรรมอื่นๆ เพียงพอตลอดทั้งปี รวมทั้งเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ การนำเสนอความสำเร็จของกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับกรมชลประทาน สถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่นประจำปี 2567 และเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อจัดการน้ำชลประทานในแปลงเพาะปลูกอย่างแม่นยำ โดยสถานีทดลองการใช้ชลประทานที่ 7 ปัตตานี การแสดงผลงานของกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี เช่น ผลผลิตข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปาล์มน้ำมัน ปลาส้ม สบู่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ กรมวิชาการเกษตร แสดงเกี่ยวกับเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี มือปราบโรครากเน่า และโคนเน่าในทุเรียน ซึ่งพบครั้งแรกเมื่อปี 2544 ที่หมู่บ้านโคกภูตากา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ต่อมาในปี 2559 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อเห็ดชนิดนี้ ซึ่งเป็นเห็ดพิษมีประสิทธิภาพสูง ทดแทนการใช้สารเคมี และยังลดต้นทุนในการผลิตพืช นิทรรศการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดแสดงพื้นที่อนุรักษ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่สำคัญ 4 แห่ง ได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยง และอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี ที่โดดเด่นในเรื่องสภาพพื้นที่ ทัศนียภาพ ชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ป่า รวมทั้งจัดแสดงพันไม้ที่สำคัญ และกล้วยไม้ป่าในป่าพรุโต๊ะแดง 28 ชนิด การจัดกิจกรรมครูป่าไม้ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลีนานนท์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไอบือแต โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังวานวิทย์ 4 ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพักดี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านละโอ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตืองอ ปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ตรงกับความต้องการของเยาวชน รวมทั้งจัดแสดงการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในอดีตที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและงานกระจูด ภายใต้แนวคิด สืบสานพระราชปณิธาน ศิลปาชีพสร้างคุณค่านารายั่งยืน จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ รวมถึงจัดกิจกรรมการสาธิตผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ 9 ประเภท กิจกรรมการประกวด 7 ประเภท อาทิ การประกวดผลิตภัณฑ์ซองกระจูด การประกวดผลิตภัณฑ์กล่องใบลาน การประกวดผลิตภัณฑ์ตูมูปานัน การแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และการแข่งขันสารเสื่อกระจูด ทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวนราธิวาส ในเวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมหนึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกะลุบอเหนือ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประวัติ นวมรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.กราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานศูนย์สาขาที่ 1 โครงการสวนยางพระตำหนักทักษิณราชนิเวศบ้านเขาตันหยงหมู่ที่ 4ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ศูนย์วิจัยยางสงขลาจัดทำสวนตัวอย่างปลูกยางพันธุ์ดีขึ้นภายในเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเมื่อปี 2518 เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างการปลูกยางพันธุ์ดีการปลูกพืชแซมยางและการบริหารจัดการสวนยางที่ถูกต้องตามหลักวิชาการแก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป บนเนื้อที่ 19.65 ไร่ด้วยการจัดแบ่งพื้นที่โครงการเพื่อปลูกยางพาราสายพันธุ์ดี 5,000 จำนวน 5 แปลงรวม 12.93 ไร่ที่เหลือเป็นพื้นที่งานปศุสัตว์พื้นที่ปลูกไม้ดอกและลองกองพื้นที่ป่าไม้และส่วนที่เป็นอาคารสถานที่ราชการถนนแหล่งน้ำโดยในปี 2527 มีพระราชดำริให้เป็นศูนย์สาขาที่ 1 ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง